มันแปลกดีนะ เราเสียเงินสร้างบ้านเป็นล้านเป็นเรื่องปกติ เราเสียเงินเป็นแสนซื้อรถก็เป็นเรื่องปกติ เราเสียเงินเป็นหมื่นซื้อโทรศัพท์มือถือก็เป็นเรื่องปกติ เราเสียเงินเป็นพันซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาใส่ก็เป็นเรื่องปกติ เราเสียเงินนับไม่ถ้วนกับการกินเที่ยวกินเหล้าสูบบุหรี่เล่นหวย เล่นการพนัน มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องที่ไม่ปกติก็คือ ถ้าเราเสียเงินกับเรื่องสุขภาพตัวเอง เรามักจะตั้งคำถามว่าทำไมแพงจัง มันสิ้นเปลืองเกินไปหรือเปล่า มันยังไม่ถึงเวลามั้ง เดี๋ยวก่อนก็ได้เอาไว้พร้อมก่อน คุณเชื่อไหมว่าเวลาที่คนไปงานศพเขาแค่ถามว่าตายเพราะอะไร ไม่เคยถามว่าเวลาไปเผานำไปเผาด้วยรถอะไร ราคาโลงเท่าไหร่ คนตายใส่เสื้อผ้ายี่ห้ออะไร คนตายใช้มือถือราคาเท่าไหร่ บทสรุปของบทความนี้ก็คือ ชีวิตเรามีค่าน้อยกว่า บ้าน รถ โทรศัพท์มือถือ เสื้อผ้า หรือแท้จริงแล้วสุขภาพน่าจะสำคัญกว่าทุกอย่าง ข้อคิดและคำพูดสุดท้ายของสตีฟ จ็อบส์เงินสามารถซื้อได้ทุกอย่าง แต่ไม่สามารถซื้อใครมาป่วยแทนเราได้ เราใส่ใจสุขภาพตัวเองน้อยเกินไป แต่เรามักจะรู้ตัวเมื่อสายเกินไป ขอขอบคุณบทความดีๆจากคุณปุ๊กเลิศมงคลศิลป์ด้วยนะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์